อ่ะหลังจากที่เราลงเครื่องมาถึงร้อยเอ็ดแล้วเรียบร้อยนี่แหละตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่วัดท่าสะแบงของหลวงพี่ต้อม
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็คือจะเป็นวันปลุกเสก
ค่ะ
เหรียญจงเจริญของทางคณะอามะพันเตที่ทำเอาไว้
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการปลุกเสกละซึ่งข้อโชคดีที่สุดคุณจะไม่มีวันนั่งเจอเกจิสามองค์นี้นั่งอยู่ด้วยกันก็คือพระอาจารย์ต้อมหลวงปู่ศิลาและหลวงพ่อสุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น
ซึ่งเป็นสามเกจิที่เขามีความเชื่อว่าใครได้เจอจะสมความปรารถนา
ใช่ไหม
จริง
สาธุไว้เลย และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับวัดท่าสะแบงหันมาดูปริมาณคนนี่โอ้โหดูนี่คือคนที่มารอตั้งแต่เมื่อคืนนะ
สุดยอดมาก บางคนเนี่ยเราขึ้นเครื่องมาเนี่ยมางานนี้โดยตรงเลยนะพี่มิก
ใช่
เหมารถมาค่ะ มาครั้งแรกจ้ะ
ได้ข่าวจากในเฟซน่ะ อยากได้ ของไปบูชาอิหยังของดีของหยังของหลวงปู่นี่ล่ะค่ะ
อยากชมบารมีหลวงปู่
บารมีมาชม
ชมแต่อยู่ตามโทรทัศน์ตามโทรศัพท์ก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยอยากมาชมคือเพิ่นอยากมาชมบารมีของเพิ่นนำแหน่ก็จะมาอยากได้โชคนำแหน่ล่ะค่ะ
โทรศัพท์
<laughs>
บ่ได้หยังก็ได้บุญได้มาร่วมเพิ่นบารมีเพิ่นลูกหลานมาอยู่นี่เขาก็บอกว่าเพิ่นสิมาหลวงปู่ศิลาศิลาก็สิมาก็เลยพากันมาร่วมบุญนำเพิ่นของพระอาจารย์ต้อมก็มีอยู่อยู่บ้านบ่ล่ะให้ลูกให้หลานไป ลูกหลานไปอยู่กรุงเทพก็ฝากเขาไปรักษาตนรักษาโตวอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะ
ครับสวัสดีครับ
ศิลาด้วย
ผมห้อยหลังเสืออยู่ครับ อายุวัฒนมงคลของปู่ศิลาครับ ได้มาไม่เกินสองเดือนที่แล้ว ได้ปุ๊บก็ถูกหวยเลย เหรียญนี้ แต่เหรียญนี่นะของปู่ศิลาเหมือนกัน เหรียญนี้ได้มาเหรียญแรกก็รถคว่ำเลยพี่
เรา
ซ่อมหมดสองแสนนะพี่ แต่คนไม่เป็นอะไรเลย เลือดไม่ตกยางไม่ออกเลย
เรา
ผมก็เพิ่งเคยบูชาปู่ศิลาขึ้นคอครั้งแรกด้วย
ก็คือตอนนี้ถือว่าเราศรัทธาเต็มตัวเลย
ก็เต็มตัวแหละครับพี่รอดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับแม่งานทั้งหมดนั่นเองของทางฝั่งอามาพันเตครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
นี่
ะ
พี่พีนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของอามาพันเตทั้งหมดแล้วก็อย่างที่บอกว่าถวายยี่สิบล้านแล้วสวนทางกลับก็คือหลวงปู่บอกว่าช่วยผลิตเหรียญให้หน่อยให้ทุกคนได้ร่วมบุญด้วยเอางี้ไปฟังจากปากเขาเลยว่าจริงๆแล้ว
ะ
มันยังไง
อะไรยังไง
เหมือนเราทำบุญกฐินนะคะ แล้วก็หลวงปู่ก็ให้สร้างเหรียญรุ่นจนเจริญขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน เหรียญเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมบุญในครั้ง
อ่
ครับ
นี้
าซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกัน
เรามาปลุกเสกเหรียญเป็นวาระที่หนึ่ง
เป็นวาระที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีปั๊มเหรียญนำฤกษ์
ก็จะมีในเรื่องราวขององค์พญาใช่ไหมองค์พญาไก่
พญาไก่ใช่ค่ะ
อา
ที่เป็นเครื่องราง ท่านเลยว่ากำลังสะสมเงินไปซื้อที่ก็เลยบอกเรามีไก่พญาไก่ที่จะแจกกฐินอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอาพญาไก่เนี่ยมาช่วยซื้อที่ดินให้หลวงปู่
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนจากเดิมที่เราจะนำองค์พญาไก่เนี่ยฮะ
จะ มาแจก
มาแจกก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเรื่องราวของที่ดิน
ที่ดิน
ให้ทุกคนได้มีจิตศรัทธาในการเช่าบูชา
ใช่ได้ร่วมกันใช่ค่ะก็เหมือนกับร่วมกันซื้อที่ดินถวายหลวงปู่
ซื้อที่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
องค์ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าใช่ค่ะ
เท่านั้นแต่พุทธคุณนี่คือแน่นเอียด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
และไม่เพียงแค่นั้นทุกบาททุกสตางค์ทางอามะพันเต
ใช่
ค่ะ
ไม่หักเลย
ใช่
โอ
ค่ะ
ค่ะไม่หาค่าใช้จ่ายก็ยกถวายหลวงปู่หมดเลย
้
แล้วทำไมต้องเป็นพญาไก่
เพราะว่าหลวงปู่เกิดปีไก่แล้วก็เป็นไก่ของยุคเก้าเพราะ
ไก่ยุคเก้า
เพราะยุคเก้าเป็นยุคของสัตว์ปีก
ค่ะจริงๆต้องบอกแบบนี้
พวกเนี้ย เอออาจารย์
คือด้วยความที่ที่ไก่เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าเวลาเราไปธุรกิจการค้าต่างๆ ไป
ระวังหล่น
บ้านของมหาเศรษฐีหรือบ้านใครก็ตามของคนจีนเนี่ยจะมีรูปไก่อยู่เกือบทุกบ้าน
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
อ้อ
อ๋อ
ไก่เนี่ยคุณสังเกตดูคือตื่นเช้ามาทำงานทั้งวันหารายได้
ขยัน
อ่า
จิกกัดนู่นเนี่ยทุกเรื่องราวทั้งหมดดังนั้นเขาเชื่อกันว่าไก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนแข็งแรงและนำเงินกลับเข้ามาอพอมาเห็นในรูปแบบที่เป็นพญาไก่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงตามหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสีต่างๆนั้นเชื่อว่าการที่คุณมาร่วมบุญในครั้งนี้และคุณเนี่ยได้เช่าบูชาไปคุณขาคุณมีของมงคลที่เสริมพลังแล้วมีพลังที่ทำให้คุณเนี่ยรับทรัพย์รับโชคกลับไป
ถ้าให้หลังจากนี้จะมีข่าวดีให้กับคนอื่นที่เพิ่งได้เห็นคลิปนี้ไหมว่าอยากเช่าไก่บ้าง
เออ
ก็คือหมดแล้วหมดเลยค่ะแต่ถ้า
อ่า
อ๋อ
เหลืออยู่ก็อาจจะ ต้องส่งมอบให้กับฝ่ายสมปรารถนาไปช่วย
อ่า
ค่ะ ซึ่งจำนวนเนี่ยทั้งหมดคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ค่ะ
ถูกไหมคะโอ้โหคุณขาแน่นอนค่ะคุณต้องรีบนะครับคุณขาเพราะเป็นโอกาสที่คุณได้ครอบครองสิ่งที่เป็นมงคล
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่สุดในชีวิตค่ะ
เอางี้ผมขอห้าสิบ
โอเค
ทำบุญเลยซื้อที่ให้หลวงปู่
ซื้อที่ถวายหลวงปู่
สุดยอดมาก
ส่วนตัวผมขอห้าสิ นี่ไอ้
หมด
ทุกทุกคนดูนี่เผื่อสาวๆกำลังหาทางอยู่เป๊ะเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
เห็นไหมบางคนสาวๆอยากจะมูเหมือนกันแต่เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ มาห้อยมาอะไรมันจะเกินไปไหมนี่ไงครับตัวอย่างที่ชัดเจนเลย
เขิน เขินมันจะเขินใช่ค่ะมันจะเขิน มันจะเขิน
คุณเอามาทำเป็นกำไลทำเป็นอะไรทำเป็นจี้ก็ได้จะห้อยตรงไหนก็ได้
ใช่ใช่
มันไม่มี limit เลยว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่พุทธคุณของสิ่งที่คุณห้อยมากกว่า
ค่ะ คุณช่วยถามดิฉันหน่อยว่าสามารถนำมาเป็นเครื่องรางสายมูได้ไหม
คุณอาจารย์อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้ต้องถามเลย
ฮะ คุณถามเลย คุณถามเลย
นำมาเป็นเครื่องรางสายมูได้ไหมชอบในการนำเข้าเพื่อตัวเอง
ค่ะ โอเคเครื่องรางต่างๆเมื่อนำมาเป็นอ c เซสซอรี่ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือสิ่งเหล่านี้คือพุทธคุณที่ดีค่ะเพราะเขาเป็นเครื่องรางของขลังไม่ใช่พระ
ใช่
งงไหมคุณ
อืม
ใช่
สามารถนำมาติดตัวหรือทำใดๆก็ได้
ครับพี่
ใช่ค่ะ
พี่อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่ ชมเราอยู่ตอนนี้ไหม
ก็เชิญทุกคนสามารถมาร่วมบุญกับหลวงปู่ศิลาได้นะคะ ถึงแม้จะไม่มีไก่แล้วหลวงปู่ก็ยังมีเรื่องราวที่หลวงปู่อยากจะเผยแผ่พุทธศาสนาอีกหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูพิธีด้านในกันเลยค่ะ
หลวงปู่รออยู่ไปสิ
<laughs>
และตอนนี้นะครับก็คือทั้งสามเกจิของเราทั้งหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์สุริยัน
ค่ะ ค่ะ
หลวงพี่ต้อม
ค่ะ
อยู่ที่นี่แล้วที่วัดท่าสะแบงปั๊มนำฤกษ์ตรงนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพี่ต้อมแต่ว่าพิธีในวันนี้คือปลุกเสกเหรียญจงเจริญ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ด้านในแต่เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นพิธีเสริมขึ้นมาเพราะว่าหลวงพี่ต้อมกำลังจะทำเหรียญอันนี้ออกมาก็เลยจะมาปั๊มนำฤกษ์โดย เกจิทั้งสามองค์จะมานั่งอยู่นี้นี่มาดูใกล้ๆนี่คือสิงห์ป้อนเหยื่อของพระอาจารย์ต้อม
ซึ่งสังเกตนะคะงดงามมากๆค่ะมีพุทธคุณนะคะคุณ
อืม เหรียญจะอุ้มๆหน่อยสวยมาก
อ๋อ
เออเดี๋ยวคอยดูอันนี้คือสิงห์ป้อนเหยื่อส่วนเหรียญจงเจริญของหลวงปู่ศิลาที่จะทำพิธีทั้งหมดอยู่ด้านในซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า
เราจะมาปั๊มนำฤกษ์
ท่านมีเมตตาจิตสูงมากที่ให้มาปั๊มนำฤกษ์เนี่ยอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าจะได้ให้
ประชาชน
ประชาชนศิษยานุศิษย์ทั้งหมดเนี่ยที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยได้เห็น
ชาวบ้าน
ได้ชมบารมีของเกจิทั้งสามองค์จริงๆทำด้านในก็ได้แต่ไม่ทำข้างนอกเพื่อให้ทุกคนได้เห็น
ใช่ค่ะ ชื่นชมบารมี
ชื่นชมบารมีเดี๋ยวคอยดูกัน
ค่ะ
ก็เมื่อกี้ตอนที่หลวงปู่ศิลามาถึงก็เป็นบุญบารมีของพวกเราจริงๆที่ได้อยู่
ค่ะ คือมีโอกาสใช่มีโอกาสใช่ค่ะ
ถวายถวายเพลท่านอย่าง ใกล้เลย
ใกล้
และที่สำคัญก็คือได้รับก้นบาตร
ใช่ค่ะ
ที่ท่านเป็นคนปรุงเองทำเองตัดเองแล้วก็หันมาอ่ะอย่างนี้เลย
ค่ะ นี่ไงนี่ไง
อร่อยมาก
ถามความรู้สึกพี่มิกนิดนึงพี่มิกได้ชื่นชมบารมีท่านใกล้ๆรู้สึกยังไง
ครับ อย่าว่าแต่ผมผมว่าทุกคนเห็นเหมือนผมตอนแรกร้อนอย่างเงี้ยหลวงปู่ศิลามาถึงที่วัดท่าสะแบงปุ๊บล่มลมพัด
ใช่
ๆแดดเฉยเลย
เย็นขึ้นมาทันที
อันนี้คืออัศจรรย์คุณขา
อ่ะ
ไม่แล้วเฉพาะช่วงที่ท่านลงจากรถนะพอขึ้นมาบนเนี้ย
เข้ามาตรงที่ที่จะฉัน
พอเข้ามาปุ๊บก็คือแดดออกเหมือนเดิม
และแดดก็ออกเหมือนเดิมแปลกไหม
งงมาก
นี่ไง
อันนั้นคือสำหรับที่ทุกคนได้สัมผัสแต่ผม
ค่ะ
ที่เรานั่งด้วยกันข้างในเมื่อกี้คือรู้สึกอบอุ่นรู้สึกลมเย็นรู้สึก
รู้สึกมีความเมตตา
เรา
ทำไมห้องห้องนี้มันเต็มไปด้วยความเมตตายังไงไม่รู้
คือเราเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งว่าความเมตตาบารมีคือความว่าล้นเนี่ยเรารู้สึกได้เลย
ใช่
รู้สึกปิติเมื่ออยู่ใกล้ท่านค่ะ
และทุกครั้งที่ท่านหันมายิ้มให้เราเนาะ
ใช่
ท่านจะยิ้มแล้วท่านก็จะหัวเราะเมตตาสูงมากคือ
เพราะเวลาท่านส่งอาหารมาเราก็รอรอมองแล้วรับแล้วก็รอดู
ใช่ แล้วดูด้วยแล้วท่านดูด้วยนะกินหรือเปล่ากินแล้วอร่อยจริงแล้วเราก็ชมแล้วท่านก็หัวเราะแบบท่านเหมือนท่านไม่เชื่อว่าอร่อยแต่อร่อยจริงๆย้อนกลับไปเหมือนเดิมว่าในเมื่อที่กลุ่มอามะพันเตเนี่ยเขาตั้งใจทำคือโดยการถวายเงิน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบล้านให้กับหลวงปู่
ค่ะ
แต่หลวงปู่เลยบอกว่าถ้าจะถวายเป็นกฐินแบบเนี้ยทำเหรียญให้หลวงปู่ด้วยเพื่อที่ให้ทุกคนได้ร่วม
อืม
คือร่วมกันทำบุญ
ร่วมกันทำบุญ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้มีของติดตัวเป็นสิริมงคล
ใช่
อ๋อ
นะคะในทุกๆคน
ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการทำวัตถุมงคลเพื่อหาเงินเข้าวัด
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะย้อนกันซึ่งเราเลยรู้สึกดีมากกับกลุ่มอามาพันเตนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมาช่วย
ใช่ค่ะ
เราอยากจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงเนาะ
ใช่อยาก
ใช่ใช่
ที่จะบ่งบอกต่อถึงของวัตถุมงคลที่ทุกคนควรจะมี
ค่ะ
นี่ไงมีแล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้
สะสมไว้ แล้วเราก็จะจงเจริญเพราะนี่คือรุ่นที่ทำให้หลวงปู่ศิลาโดยอามะพันเตก็คือรุ่น
จงเจริญนะคะรอติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
จงเจริญนั่นเองนี่ ใช่
ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้อมอยู่ที่นี่ เกิดอยู่ที่นี่ห้อยคอนี่ก็เป็นพระอาจารย์ต้อมท่านได้แจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกในงานของท่านอาจารย์ครับ เรื่องมงคลชีวิตก็ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีโชคมีลาภก็ส่วนมากก็เป็นพวกลอตเตอรี่พวกอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ก็ประมาณสักสองสามครั้งแล้วครับภูมิใจในแรงศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อท่านพระอาจารย์ต้อมนะครับ ซึ่งกับผมก็เกิดที่วัดพระบ้านท่าสะแบงนี้จนถึงปัจจุบันนี้ครับก็เพิ่งเจอนี่แหละครับ ที่มีพระเกจิอาจารย์ที่ มีคนศรัทธามากๆ
โหวันนี้อิ่มเอมมากอาจารย์รู้สึกไงครับกับวันนี้
คือเกินความคาดหวังในใจอะเพราะจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเห็นจากสื่อต่างๆแล้วก็เฝ้ารอว่าท่านเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนมายังไงท่านมากรุงเทพนะแต่เรา
อืม
ค่ะ
เข้าไม่ถึงเนื่องจากว่า
ใช่ๆ
ครับ
จำนวนผู้คนมากมายที่ศรัทธาท่านค่ะ
ใช่
แล้วไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสมา
อืม
แล้วเมื่อโอกาสได้เข้ามาเห็นท่านแบบใกล้ๆเนี่ยค่ะเชื่อเลยว่าทำไมประชาชนความศรัทธาเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามามากเพราะท่านมีเมตตามากๆ
คือต้องบอกว่าคนเยอะมากจริง พลังศรัทธาจริง เพราะว่าตอนที่เรามาถึงที่เนี่ย เราถึงตอนประมาณ แปดโมงครึ่ง อย่างเงี้ยเนาะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าคนคือมาจะเต็มอยู่แล้วอะ
อืม
ก็คือเขามากันตั้งแต่ยังไม่สว่างอะอาจารย์
ตีสี่
คือมานั่งรอกันใช่ไหม
อาจารย์รู้ได้ไง
เพราะว่า
แม่มาตั้งแต่กี่โมง ฮะ ตีสอง
ตีสอง
แล้วจะอยู่ถึงกี่โมง อยู่ไปเรื่อยๆอ่าเห็นไหมนี่
อ่า
คือเขามา
คือพลังศรัทธาเห็นยัง
ใช่ก็คือมากันแบบตั้งแต่มืดอะ เอางี้ดีกว่าแล้วก็มา
จริง
อืม
เพื่อแบบจะได้กราบท่าน แค่ได้เห็นก็ปลื้มปริ่มแล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจริง
ใช่
ๆ นะ อย่างที่เบนพูดอะ เวลาที่เราเห็นหน้าของหลวงปู่เนาะ ทำไมท่านดูมีเมตตาแบบที่เราอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ มันต้องอยู่ที่ความศรัทธาด้วยนะ และอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนนะ เออ อันนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็ห้ามใครไม่ได้ แต่ว่าสำหรับตัวเราเองอะ วันเนี้ยที่เรามาเราเห็นเลยว่าทุกคนแบบมารอเพื่อเจอท่าน แล้วอากาศ ไม่ได้เย็นนะแม่ ร้อนมาก แต่ทุกคนก็คือสู้สุด ๆ เลยอะค่ะ
อืม
คืออย่างที่บอกครับมันตรงกับชื่อรายการเราเลยบุญบารมีแท้ๆคือไม่ใช่ว่าทุกคนที่สามารถจะได้มาต่อให้อยากที่จะมารออย่างนี้ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศ
อืม ก็อาจจะไม่ได้มา
อยากจะมาพบสามเกจิที่อยู่ด้วยกัน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลา
ค่ะ
หลวงพี่ต้อมหรือพระอาจารย์สุริยันเราจะเห็นในรูปว่าพระอาจารย์สุริยันจริงๆแล้วภาพท่านจะนิ่งๆดูดุ
ค่ะ
แต่
ๆแต่จริงๆแล้วยิ้มให้ตลอดเวลา
ท่านอารมณ์ดีมากเนาะ
ใจดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่เบนซ์บอกว่าทุกคนจะมีความปลื้มปริ่มใจฟูที่ได้เข้ากราบหรือเพียงแค่ได้เข้าร่วมพิธีที่ทั้งสามเกจิได้มาอยู่ด้วยนี่แหละคือเรียกว่าเป็นบุญบารมีของทุกคนจริงๆที่ได้มาอยู่ในสถานที่ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
กันทุกบาททุกสตางค์ที่ทางอามะพันเต ได้จากการให้ทุกคนได้มาร่วมบูชาไก่
ค่ะ
ค่ะ
พญาไก่จงเจริญถวายให้กับหลวงปู่ศิลาทั้งหมดเพื่อไปซื้อที่ไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียว
อาจารย์เชื่อว่าหลายคนอยากจะมาแต่ไม่มีโอกาสมาทั้ง
อืม
ค่ะ
เรื่องการเดินทางเรื่องเวลาใดๆก็ตามเรานะคะรายการบุญบารมีเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดให้คุณได้อิ่มเอมไปพร้อมๆกัน
เปรียบเสมือนกับว่าคุณได้มาอยู่ในพิธีทุกๆพิธีใหญ่ๆด้วยกัน
มาร่วมรับบุญนะคะ แล้วก็มารับบารมีไปร่วมกันกับพวกเรา
ใช่ยังไงก็กดติดตามแหละครับบุญบารมีรับรองว่าทุกคนต้องอิ่มเอมใจอย่างแน่นอนแต่เดี๋ยวเราจะจากกันไปด้วยภาพนี้มาดูนี่แม่แม่นับหนึ่งสองสามพูดว่าบุญบารมีพร้อมกันได้ไหมหนึ่งสองสาม
น่ารักมาก
ขอให้ทุกท่านจงเจริ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ญ
ขอบคุณค่ะ
เออ
น่ารัก
เลิศมาก เลิศมาก